โอเคไหมออกออกออกทีวีหลอกอ่ะ
อ้วน
จบเลย จบเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้ารอจะได้ทวิตถ้าไม่รอไม่ไม่ต้องดู
อ๋อ ฮะ อะไรพี่นี่ เมื่อวันสนุกไหม ขอบคุณมาก
โอ้ผอมมาก
แฟดใคร แฟดพลอย
กดไม่ลง ยิงไปดิ
จะเอาใช่ไหม
เหลือกูด้วยไงไม่มีไม่เปิด
ปอยยิงนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออสามัคคีว่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
รอแม่เนสใช่ไหมครับพี่ปิ๊กครับ
ไบค์ก่อนอ่ะ
ไปสู้ที่ไหน
จะไปเชียร์ใคร
เมื่อกี้อะไรวะ อะไรอะไรนะตอนตอนที่ประกาศอะไรนะ ชมพู่อารยาใช่ไหม ป้ายพีเอ็มสั่นยุกยิกยุกยิกยุกยิก
ข้างหลังข้างหลัง
ทุกคนที่ออกป้ายสั่น
อ๋อ
แล้วเขานึกว่าเป็นอะไรนะ เป็นคนอื่นเขาก็ซูมไปที่ป้ายพีเอ็มออกสื่อ
เออใช่
เฮ้ยที่ที่สั่นเพราะอะไร แก่แล้ว
สั่นทุกคน
สั่นเพราะชูนาน
แก่แล้ว
สั่นเช็คสั่นเช็คไงว่าไอ้ข้างหลังนั่นเราหรือเปล่า
ใจเย็น
สั่นสั่นเช็คนิดนึง แต่รู้สึกออกทั้งแผงเลยอ่ะ โดนเต็มเต็ม
เดี๋ยวเข้างานต่อไหมอ่ะ
หนึ่งสอง
ไปแล้วนะคะ
ไม่เขาเปลี่ยนชุดแล้ว
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้วันนี้ครับผม
พรุ่งนี้กี่โมงคะ
พรุ่งนี้วันอะไรอะคะ
เออลืมบอก พรุ่งนี้ไม่มีซ้อม
สอง
โอ้ยโอ้ย
กลับบ้านนอน
พรุ่งนี้ไม่มีซ้อมพี่เขาเลื่อนไปมะรืน
ค่ะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ
เงียบ
เงียบ